ครับบ้านนอกคอกควายมาอีกแล้วเด้อครับ พี่น้องมือนี้ผมสัญญาเด้อสัญญากระสังนะครับ
มาหยังเนาะ มาหยังเนาะ
แอดมินเพจบ้านนอกคอกควายนะครับ
มาใส่มื้อนี้มาใส่
นะครับมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านนอกคอกควายนะครับ บุกมาเยี่ยม บวนวัวจาซูนแซมไซนะครับ บุกมาเยี่ยมสวนซูนแซมไซ นะครับสวนซูนแซมไซก็อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่บ้านโรงระนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเมษายน เมษายน นะครับ ช่วงฤดู ร้อนๆนะครับ ที่สวนซูนแซมไซ นะครับ วันนี้มี
กิจกรรม
กิจกรรมดีๆ นะครับ จะมา
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับท่านนะครับ
ขอคุณหมอ
นี่คือ เอ่อ
ปลาหมอ
ปลาหมอเทศ
ปลาหมอทีแอลสอง
พันธุ์ที แอลสองนะครับ ได้จากอาจารย์ตุลาง โอ้ ปลาค่อนข้างใหญ่นะครับ วันนี้
โอ้ใหญ่แล้วเนาะเบิ้งจับ
ปลาค่อนข้างใหญ่
จับเบิ้งไปยังนี่นี่นี่ อันนี้ถ้าอันนี้ตัวเมีย
วันนี้วันนี้ทำอะไรเดี๋ยววันนกคอควายนี่สวัสดีครับผู้จัดการครับ
มาถามผู้จัดการกัน
ครับ
ผู้จัดการทำอะไรครับวันนี้
โอ้
เพาะ
เพาะพันธุ์ปลา
พันธุ์ปลาครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวซูมเข้าไปหาหาปลาตัว
นี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
สังเกตตรงไหนครับผู้จัดการ
นี่ครับ
ตัวเมียนี่มันแดงๆนี่นี่นี่ตรงตัวนี้
อ่าวิธีสังเกตตัวเมีย
ตัวนี้
ครับแต่ตัวผู้รีดมัน
เออ
ครีบมันแดงเหรอครับยังไง
จะออกเออจะรีดออกครับ
เออถ้าตัวผู้เนี่ยรีดเบาๆน้ำเชื้อมันจะออก
มันจะออกน้ำเชื้อ
อ๋อ
อันนี้ตัวเมียดูขนาดเดี๋ยวไปชั่งดูว่าประมาณกี่กิโล
กี่กิโลผู้จัดการ
ตัวหนึ่ง
อ่าช่างช่างนะฮะช่างนะตามไปดูครับ ปลาหมอแปลงเพศเอ้ยปลาหมอ
อ๋อ ตัวหนึ่ง
ที แอล สอง ได้จากอาจารย์ตุลาง
ไม่ใช่แปลงเพศนะครับไม่ใช่แปลงเพศ เนี่ย
เจ็ด
เจ็ด
อ่ะตัวนี้หนึ่งขีดสีเขียวๆในหนึ่งขีด
อันนี้กี่กรัมกี่ขีด
เจ็ดก็จะเหลือหกหกขีด
หกขีด
ครึ่งกิโล
อ่า
กับอีกหนึ่งขีด
ครึ่งกิโล อ่าวันนี้เดี๋ยวคุยกับ
เออ ครึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีดครับสวัสดีครับ
คุณนกุลกิจทวีชาติ
วันนี้
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้งสลิง อ่าเรียนรู้เรื่องของการเพาะ พันธุ์ปลาหมอปลาหมอตัวใหญ่ครับปลาหมอพันธุ์ ที แอล สอง
ใช่ปลาหมอเทศไหม
เอ่อเขาเรียก เขาเรียกปลาหมอพันธุ์ ที แอล สอง
คนละอันกับปลาหมอเทศ
คน คนละอันครับคนละตัว
พอดีผมกำลังเป็นห่วงว่าถ้าปลาหมอเทศกลัวพระไม่ได้เทศ
โอ้
ไม่ใช่อะไร
<laughs> ต่างแนงพันธุ์นี้ได้ อาจารย์ตุลางแห่ง ชาวนาไทยอีสานเป็นผู้ พัฒนาสายพันธุ์นะครับแล้วก็ผมได้มาจากอาจารย์ก๊อบแก๊บ
ครับ
ลูกบ้านติ้วอีกที่หนึ่ง
อืม
เป็นสมาชิก ชาวนาไทยอีสานก็เลย นำมาเลี้ยง ครับตอนนี้เข้าสู่กระบวนการ ทดลองการเพาะพันธุ์ครับ
อันนี้เลี้ยงได้มากี่ปีตัวใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
ยังถึงปี
ประมาณ
ยังไม่ถึงปี
สักหกเดือนเนาะหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าๆก็ได้ตัวละ
หกเจ็ดแปดนะ
ครึ่งครึ่งกิโลใช่ไหม
ได้ตัวละครึ่งกิโลประมาณตัวละหกขีดตอนนี้หกขีดสามตัวก็ กิโลกว่า
อืม
กิโลสามขีด
อ่าอยาก
ถือว่าตัวใหญ่ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า
ครับ
กรรมวิธีหรือขั้นตอนในการผสมพันธุ์ปลาหมอ TL สอง นี่ มีกรรมวิธียังไงเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อืม จริงๆแล้วปลาหมอ TL สอง มันจะสามารถเพาะพันธุ์เองได้ตามธรรมชาติมันไม่ใช่ปลาหมอที่เป็นหมันก็คือเอาไป
อ๋อ
ปล่อยมีฝนตกมาอะไรอย่างนี้มันก็จะเพาะพันธุ์แต่ว่า เราอยากได้ปริมาณที่เราอยากได้ปริมาณที่มัน มันเยอะแล้วก็อยากอยากได้อัตราการเกิด
เปอร์เซ็นต์การรอดสูงเหมือนกันเถอะ
การรอดสูงก็เลยลองมามาเพาะพันธุ์ดูนะครับเป็นครั้งแรกของสวนซูนแซมซายครับที่เริ่ม เริ่มมา ทำเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลา
ครับก็ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
นะครับ เรียนรู้ซึ่ง กระบวนการตอนแรกยากมากคุณสัญญา
ครับ
ยากตรงไหนรู้ไหม
ตรงจับปลาแล้วครับ
โอ้จับปลาไม่ยาก ยากตรงที่คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้จำแนกจำแนก
ทำกับผู้จัดเออ ไหนผู้ไอ้ลองไอ้ผู้จัดการมานั่งมานั่งคุยก่อน
จำแนกเพศใช่ไหมครับ
ตอนแรกเราหาไอ้ตัวผู้ไม่เจอ
หาตัวผู้ไม่เจอ
วิธีการแยกตัวผู้ตัวเมียทำไงครับท่านผู้การ
เออ เออเออต้องถามผู้จัดการ
จับ
เดี๋ยวต้องนี่เนี่ยลองลองลองเอาตัวนี้มาดู
เนี่ยครับ นี่ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่า ลองเผื่อลองเจอตัวผู้
อันนี้คือตัวผู้หรือตัวเมีย
เดี๋ยวครับผู้ก่อน
เราคิดว่าเราคิด
โอ้คุณหมอทั้งสองท่านก็ใส่ถุงมืออย่างดี
โอ้โห
มืออย่าง
โอ้โห
มันมันไม่ดุเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าถ้าจับจับหูจับหูมันไว้แล้วมันก็จะอยู่
ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็ครีบมันค่อนข้างคมนะครับ
ตัวใหญ่ครับพี่น้องประมาณจัก ครึ่งโลตัวนึงอ่ะ
เนี่ยถ้าขยายพันธุ์แบบนี้ได้นี่คือความมั่นคงทางอาหาร
ยัง
ของชุมชนของพี่น้องอย่างแท้จริงนะครับสามารถได้อยู่อ่า
เออเออลองดู ลองดูว่าจะจะพูด
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับผู้การ
ตัวลองดู
ท่านผู้จัดการครับ
นี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้คนนี้เห็นเห็นน้ำ
อ่า
นี่น้ำเชื้อ
อสุจิ
ออก
น้ำอสุจิ
โอ้ถ้าเราจับเรื่องเมียสุจิออกมา
เห็นไหม
เนี่ยเนี่
เลยใช่ไหม
ใช่นี่
ยไหลสีขาวๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้ โอเค
เนี่ยนี่คือลักษณะการดู
อันนี้วิธีการสังเกต
มันจะตัวเล็กแล้วก็เรียวอันนี้ตัวเล็กแล้วนะ
อืม
ตัวน้อยแล้วเด้นี่ที่ที่เฮาเบิ้งนี่มันตัวน้อยแล้ว
นี่ตัวสาวตก
ตัวเล็กเรียวนะครับ
ตัวเล็กแต่ว่าฮะตัวว่าครึ่งกิโลอ่ะ
ครับ ยาว
โอ้ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่
เนี่ยประมาณ อ่าถ้าเราเลี้ยง
ห้าขีด
เลี้ยงประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ห้า
อืม
ห้าขีดครึ่งกิโล
โอเคอันนี้เราทราบแล้วนะว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นยังไงแล้วทีนี้เมื่อทราบแล้วทำไงต่อครับ จำแนกประเภทได้แล้วทำไง
อ่าเราก็แยกตัวผู้ตัวเมียออก พอแยกตัวผู้ตัวเมียออกแล้วทีนี้ก็
อ๋อ
เรามีฮอร์โมนในการผสม
เอาเอาเอามาดูนะครับเป็นวิทยาทานให้กับ
เป็นฮอร์โมน อ่า
เพื่อนๆนะครับสวัสดีคุณสัตวัฒน์แก้วละมุนสวัสดีคุณจิรยุทธ์สวัสดีพี่อังคณาทวีชาติครับที่รับชมขณะนี้
โอ้ อันนี้เป็น เป็นอันอันวาปริม อันวาปริมเนี่ยเป็น อ่าเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นในเรื่องของการเจริญพันธุ์ให้กับสัตว์น้ำปลาแล้วก็กบอะไรพวกนี้
อ๋อ
นะครับเราเราได้ฮอร์โมน เราไปซื้อฮอร์โมนมา
ซื้อได้ที่ไหนครับ
เอ่อซื้อได้ตามร้านเกษตรแล้วก็หรือจะสั่งทางเน็ตก็ได้ครับเดี๋ยวผมสั่งทางเน็ต
อ๋อ ไม่ได้ซื้อ
ขวดหนึ่งเนี่ยประมาณหกร้อยครับ
ไม่ได้ซื้อตาม ร้านขายยาและเภสัชกรใช่ไหมครับ
ขวดหนึ่งหก หกร้อยบาท เออพอได้คุณสัญญาพอได้ฮอร์โมนแล้วเราก็จับแยกตัวผู้ตัวเมียออกชัดเจนแล้วก็
เออ ครับ
ทีนี้เอามาชั่ง
ชั่งกิโล
เออเอามาชั่งซึ่ง
ชั่งเพื่ออะไรครับ
ชั่งเพื่อเอ่อใส่ปริมาณ
อ๋อ
ฮอร์โมน อย่างตัวผู้เออ
ปริมาณการฉีด
อย่างตัวผู้เนี่ยถ้าหนึ่งกิโลก็ใส่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร
ตัวผู้ต้องฉีดด้วยไหมครับ
ฉีดเหมือนกันครับ
อ๋อฉีด
แต่ตัวเออแต่ตัวเมียเนี่ย
เออ
เอ่อหนึ่งกิโลเราจะฉีดฮอร์โมนเข้าไปที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร
อืม
อืมเราก็เอามาชั่งก่อนเพื่อ
ครับ
อ่าทีนี้เราฉีดหมดแล้วเหลือเหลืออยู่กี่ตัว
สอง
เหลือสองตัวเดี๋ยวจะฉีดตัวเมียให้ดูครับว่า
อ่ามาดูขั้นตอนกระบวนการฉีดฮอร์โมน
เออชั่งเสร็จ อืม
ปลาหมอพัน ที แอล
เดี๋ยวชั่งชั่งชั่งตัวนี้ก่อนว่า
อ่าชั่งกิโลกันครับชั่งน้ำหนักกันครับ
โอ้ก่อนชก
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
อันนี้
เอ่อหนึ่ง
เจ็ด ห้า
ครึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีด
อ่าลบแต่ชั่งยัง
ลบใส่ชั่งออกหนึ่ง
อ่าตัวหนึ่งได้
กิโลเอ่อครึ่งกิโลครึ่งโล
ได้ได้ครึ่งกิโลโอ้โห
กับหกขีด
ถือว่า
ก็คือหกขีดนั่นแหละ
ถือว่าตัวโตนะฮะตัวโตตัวใหญ่ดี
โตไหมคุณสัญญาเคยเห็นปลาหมอแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับเคยเห็นแต่ปลาพยาบาล
เดี๋ยววันนี้น่าน่าจะเอาไปชิมอยู่บ้าน เอ่อริมห้วยครับ
โอ้นี่บ้านเดมห้อยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเยี่ยมไปชมกันสักนิดหนึ่ง
แล้วก็ ดูด
เอามาดูขั้นตอนเมื่อกี้คุณครูครับเราน้ำหนักเท่าไหร่
อ่า ครับ เอ่อน้ำหนักหกขีด
หกขีด หกขีดต้องใช้กี่มิล
หกขีดเราก็ใช้ เอ่อสองจุดห้ากว่าๆนี่แหละ
อ่านี่คือขั้นตอนการ
โดยประมาณนะครับ
รับฮอร์โมนนะครับ ไม่ใช่
ผม
ไม่ใช่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือเอ็กตราเซเนกานะครับแต่เป็นฮอร์โมนฉีด
เออ แซลมอนฉีดปลาดิ
ฮอร์โมนฉีดปลาบ่แม่นฮอร์โมนฉีดคนเด้อบ่แม่นฮอร์โมนฉีดโควิดเด้อพี่น้อง
ผม จะไม่ไม่ถนัดเรื่องนี้คุณสัญญาเนี่ยเรื่องการดึงสลิงออกมาไม่รู้ว่ามันเป็นกับ
ต้อง
กับที่เราดึงออกมาไหมมันเข้ามาไม่ไม่ไม่ดีอะ
อ่าค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวก็ถนัดนะครับ
นะครับก็เดี๋ยว มันจะได้ไปหาหมอเชี่ยวชาญ ไปหาพยาบาลบ่มาสอนผม
ถ้า ถ้าเราถนัดทุกทางคงไม่มีอาชีพเฉพาะ
<laughs> ก็ก็ดึงแบบนี้ครับดึง
ผมว่าถ้ามีคนหนึ่งถือขวดอีกคนหนึ่งดึงน่าจะทะมัดทะแมงกว่านี้นะ
ดึง บอมันบ่ได้ดอกเขาไม่ให้เห็นแบบนั้นดอกนี่นี่ได้แล้วครับเนี่ยประมาณเนี้ย
เท่าไหร่แล้วครับ
ศูนย์จุดห้ากว่าเกือบสามอะครับ
ศูนย์จุดห้า
คือ
นะ
ใช่เราฮอร์โมนเนี่ย ไอ้ที่เราไม่ใช้เยอะเพราะว่ามันเปลือง
มันเปลืองหรือว่ามันกำหนดสัดส่วนไว้
เออ เออเขากำหนดสัดส่วนไว้ด้วยแล้วก็เขาบ่มีของ
โอเค อ่ะทีนี้ดูขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนนะครับ
เนี่ย โอ้โห ผู้จัดการ อันนั้นขึ้นมาเองเลย
นี่ขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนวิธีการ ก็ใช้คนจำนวนสองท่านนะฮะ
ครีบครีบข้างล่างครับใช้ครีบข้างล่างสุดเลย
เดี๋ยวผมส่องให้ดูใกล้ๆครีบข้างล่างนะครับ
นี่นี่ครีบข้างล่าง แล้วก็ใต้ใต้ลงมารู้สึก
มันจะรู้สึกตัวไหมนี่ จิ้มเข้าไปใต้ครีบนะครับ จิ้มเข้าไปใต้ครีบปึ๊บแล้วก็ดันฮอร์โมนเข้าไปนะฮะ
ดันฮอร์โมนเข้าไปแล้วตอนนี้จะ สลิงก็จะทำมันก็จะทำงานของมัน
ดันฮอร์โมนเข้าไปปลาเขาก็จะ เฉยๆเนาะเขาไม่รู้สึกเหมือนคนใช่ไหมฮะ
โอ้โหมันก็เจ็บแน่อยู่หรอก
เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยนะฮะไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะฮะ
อ๋อนี่
นี่เสร็จแล้วหนึ่งตัว
แล้วก็เอาไปลงในบ่อเพาะ
แล้วก็ โอ้เอาไปอนุบาลลงในบ่อจะใช้บ่อนี้ใช่ไหมให้ให้วางไข่
เออบ่อนี่แหละบ่อนี่
นะครับตามไปดูชีวิต คุณหมอนะฮะคุณหมอ ที แอลไม่ใช่มี
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยตักออกมาใส่ตอนนั้นอีกทีนึง
ผลข้างเคียงจากวัคซีนนี่มีอะไรไหมครับ
มันจะเป็นอย่างนี้คุณสัญญาเอาอีกตัว
มันมีผลข้างเคียงเหมือนคนไหมครับ
คือหลังจากนี้ประมาณสิบชั่วโมงฮอร์โมนเนี่ยจะมันจะทำงาน
อ๋อก็คือยังไม่ทำงานตอนนี้
คือกระตุ้นให้ไข่มันสุก
อ๋อ
แล้วก็กระตุ้นให้ตัวผู้มันอยากผสมพันธุ์
เอาดูตัวที่สองตัวที่สองตัวนี้น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้
ห้า
ได้
ห้าขีด
ถึงห้าขีดไหม
เก็บห้าขีดสี่สี่กว่า
สี่ขีดกว่าๆนี้ค่อนข้างเล็ก
เออ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพศผู้หรือเปล่า
ตัวเมียตัวเมียเหมือนกัน
ตัวเมียใช่ไหมฮะ
เป็นตัวเมีย
อ้าวอ้าวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
แล้วก็จาก
ให้ดูอีกตัวหนึ่ง
จากนี้ก็หลังจากสิบแล้วมันก็จะผสมใช่ไหมผสมเสร็จมันก็จะวางไข่แล้วก็ประมาณอีกสามสิบชั่วโมงมันก็จะออกมาเป็นลูก
อืม จะวางไข่ในนี้เลยใช่ไหม
เออวางไข่อยู่ในนี้เดี๋ยวจะดูให้ดูอีกทีหนึ่งว่า
อ่าเดี๋ยวคุณหมอให้คุณให้ดูคุณหมอดูด วัคซีนไอ้ดูดฮอร์โมนนะฮะ
โอ้ เป็นคุณหมอแล้วทีปันนี้
เมื่อวานไปตอนกิ่งไผ่
เมื่อวานเป็นตอนเก่ง
วันนี้มา
โอ้คือเอาหลายอย่างเลยคนนี้ฮะ
ข้ามสาขาอาชีพมาทางสัตว์นะครับได้ได้ได้ทั้งพืชได้ทั้งสัตว์
ปศุสัตว์แล้วปศุสัตว์
บ้านนอกคอกควายถ้า เอ่อมีโอกาสเราก็จะเสนอกิจกรรมแบบนี้นะครับพี่น้อง request ได้อยากให้บ้านนอกคอกควาย
นะพี่ตี้ลองจับดู จับจับขวด
ทำกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้เรื่องอะไรเพื่อเป็นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน นะครับตอนนี้บ้านนอกคอกควายอยู่ที่สวนซูนแซมไซนะครับกิจกรรมการ
อันนี้ช่วยกันช่วยกัน
ขยาย ฉีดฮอร์โมน
นั่นแหละ
ใส่ปลาหมอ TL2 เพื่อที่จะเร่ง การเจริญเติบโตของปลาเร่งการขยายพันธุ์แล้วก็
โอเคเดี๋ยวเรา
ทำให้อัตรารอดของปลามีสูงขึ้นนะครับ
โอเคเราเตรียมสลิงเรียบร้อย
อ่าตอนนี้ได้ปริมาณปริมาณเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการฉีด
ตัวสุด ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ฮอร์โมนเข้าไปตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
ตัวสุดท้ายแล้วเพราะว่าเรา
ตัวสุดท้ายแล้วโอมาทันพอดีแล้วฮะวันนี้มาทันพอดี
มาทัน
เดี๋ยวให้ดูครับฉีดลงครีบใต้ครีบนะครับ
ใต้ครีบนี่คือครีบมันเป็นบ่นี่แถวแถวนี่แหละ
อ่า อ่าฉีด
ช่วงท้ายๆนี่แหละ
อ่านะครับฉีดเข้าไปแล้วครับ นี่คือกำลังฉีดฮอร์โมนเร่ง การ
เจริญพันธุ์
เจริญพันธุ์แล้วก็ทำให้อัตรารอดของ
ไข่
เอ่อ
โอ้ไข่บวมเป่งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย
อัตรารอดของปลามีสูงขึ้นนะครับเป็นวิธี วิทยาศาสตร์สักนิดหนึ่งที่เข้ามาช่วย
เออใช่
เออไม่ใช่ออกไปแล้วล่ะ หลุดไปตัวนึงคุณวะ จับจับคุณหมอ
อีกตัวสอง
หลังจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของการลุ้น
ลุ้นครับคุณสัญญาลุ้น
ลุ้นตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจ
ได้ล่าง
หลังจากนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ใส่ตัวนี้ไปที
สิบชั่วโมงใช่ไหมครับ
มันจะมีตัวนี้สัญญา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตักใส่ เราจะขังมันไว้เพราะว่าเรา
อะไรครับ
มีอุปกรณ์ในการเพาะแต่มัน เรากำลังเริ่ม
สวัสดีคุณเชิดศักดิ์นะครับคุณพิทักษ์บรรจงปรูนะครับที่เข้ามาชมบ้านนอกคอกควาย
เนี่ยฮะเราจะตักตักใส่นี้พอเวลาเวลามันไข่แล้วมันก็จะออกข้างนอกเลยเราจะจับตัวมัน
อ๋อ
เข้ามาได้ เราประยุกต์
ทางนั้นมันกินไข่ตัวเองใช่ไหม
เออมันไม่
พวกนี้มันกินไข่ไหม
นั่นแหละ ไม่ไม่เชิงแต่ว่ามันก็ เอาเวลาเรายกเอาเอา
ก็ไข่ก็จะอยู่นี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมันจะง่าย
ถูกไหม
เออมันจะอยู่ในบ่อ
เอออันนี้ให้ให้ให้ดูตัวปลาหมอโอ้โหค่อนข้างใหญ่นะครับ สองตัวน่าจะได้กิโลหนึ่งนะครับ
โอ้สองตัวกิโลกว่าแล้วครับ
สองตัวกิโลกว่านี่คือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ เอ่อ
สนใจปลาก็ลองมาครับลองมาดูที่สวน
พยายามเข้าใจธรรมชาติแล้วก็เอา
ซูนซัมไซเรา เนี่ย สัญญาเราก็
โอ้
แบบเนี้ย
อย่าทำลักษณะนี้
เนี่ยเราตรงนี้ตรงนี้เราก็ปิด
อืมก็คือเวลามันวางไข่เสร็จเรียบร้อย
ใช่ใช่
เรายกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
อันนี้ก็เข่งดีๆเนี่ยแหละเข่งไอ้ใส่ไก่ไหม <laughs> เขาก็เอาป้าก็ยก
ยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
ครับเราก็จะปิด
หลังจากนั้นก็
ปิดด้วยตัวนี้เพราะปิด
อ่า ปิดป้องกันมันโดดปกติปลาพวกนี้มันไม่ค่อยโดดไม่ใช่หรอครับ
เออ โอ้มันก็เอาการเหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ทีแอล
อืม
สอง ไม่ค่อยดุผ่านไปนี่
เออเอาดีๆเด้อผมยานมัน โดดหนี
บอเดี๋ยวก็สิล็อกมันไว้อยู่
อืม
ไปเสียหาอะไรมาล็อก
นะครับนี่คือชุดความรู้ที่ได้นะครับจากบ้านนอกคอกควายโดย
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะผูกตัวนี้ ตัวนี้ก็
แอดมินเพจของเรานี่เองคุณครูเพิ่มนุ่งกิจทวีชาติได้
ตัวนี้ก็ ก็ก็จะเลี้ยว
เสร็จขั้นตอน
ก็เออจากนี้ไปเรารอให้ปลามันฮอร์โมนมันทำงานแล้วก็ประมาณสักสิบสิบชั่วโมง มันก็จะทำการผสมพันธุ์ เดี๋ยวขึ้นนี่แหละสิบห้าพี่น้องมาแอบเบิ่งว่ามัน มันปี้กันนะ ปลามันปี้
คือตัวนี้เร่งให้มันผสมพันธุ์ใช่ไหม
เออเร่งให้มัน เออ
หนึ่งก็คือเร่งผสมพันธุ์สองก็คือทำให้อัตรารอดสูงถูกไหม
ใช่ก็คือเร่งให้มันเจริญเติบโตเนี่ยแหละเร่งให้มันเจริญพันธุ์
อืม เหตุให้มันหาวมันเถอะ
เออเห็นนี่เด้ปิตินี่เด้เอาตัวนี้ง่ายมัน เพราะมันห่าวปุ๊บมันก็สิฟักตัวฟักทีนี้ไข่ไข่ต่างๆมันก็จะแยกออกแยกมันจะออกตามนี่แหละเราก็จะยก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาเลยแล้วก็เอาไปไว้ที่บ่อ
ยกขึ้น แล้วไข่เอาไว้ที่ไหน
ไข่ก็ไว้นี่แหละ
แล้วมันก็จะ
เออมันก็จะออกมาเป็นตัว
ฟัก อืม
สามสิบชั่วโมงมันก็จะออกมาเป็นตัวครับ
อ๋อ
ตัวเล็กๆเหมือนแมงงแง่งน่ะ
ครับ
ประมาณประมาณแบบนั้นก็เสร็จเสร็จขั้นตอนการ การผสมพันธุ์ปลาเฮ็ดแบบง่ายๆแบบแบบบ้านนอก
อ่าเดี๋ยวรายการบ้านนอกคอกควายเราก็
เออ แล้ว
จะอันนี้เรียกว่า ตามมาดูตามมาดู
เออ
เดี๋ยวสักพักก็คงได้พิสูจน์ว่า
ก็ บ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลปานใดแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ไปไปถามเขามาไปเรียนรู้เขามา
เออ เป็นรายการครูเพิ่ม รายการอะไรนะรายการตามไปดูรายการท้าพิสูจน์
เออ
สุดท้ายก็จะเป็นรายการฝันที่เป็นจริง
เออ
ถ้าทำสำเร็จ
แล้วเราก็จะ
ทางมโนคอควายก็จะมอบรถเข็นให้คันหนึ่ง
โอ้
ไปย่างปลา
วัน โอ้รถไอ้
หมอเทศตำส้มตำเหมือนรายการของคุณไตรภพ
รถยางปลาดิ
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ เอาฝากนะฮะฝากเรื่อง จริงๆมีคนพูดว่า
ครับ
ทางเลือกทางรอดของเกษตรกรก็ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาแล้วก็สร้าง สร้างชุดองค์ความรู้ของตัวเองขึ้นมา
แต่ผม ผมว่าดีนะคุณสัญญาสวนซูนซัมไซเนี่ยซึ่งเราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยรู้จักปลาหมอตัวนี้มาไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอ่ะ
ครั้งแรก
แล้วเราก็ เพิ่งเพิ่งออกมาเลี้ยง ก็เลยผมว่าถ้าเราสามารถเพาะเลี้ยงเองได้มันก็จะประหยัดต้นทุนแล้วก็
หัวอาหารมันมันกินอยู่เนาะ
หัวอาหารก็กินข้าวหารปลาดุกอะไรพวกนี้ครับ
จะกินตามธรรมชาติก็กินได้
ก็ก็กิน
จัดจัดอยู่ในกลุ่มปลากินพืชใช่ไหม
แต่ ใช่ใช่
อ่า
มันก็คือมันแปลกตรงที่มันกินผักบุ้งนี่แหละอาจารย์ตุลางว่ามันกินผักบุ้งด้วย
อืม
ก็เลยเออดี
เอาครูเพิ่มฝากหน่อยครับฝากทิ้งท้ายรายการนะครับ วันนี้บ้านนอกคอกควายมาพบกับคุณครูเพิ่มรุ่งกิจทีวีชาติมาดูสวนซูนเซมไซ
ครับก็ ก็ ตอนนี้อยู่สวนทุนจันทรายมี กิจกรรมการเรียนรู้ตัวใหม่ก็คือการเพาะเลี้ยงปลาหมอพันธุ์ TL สอง นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองติดตามทางเพจสวนซุนซัมไทยก็ได้นะครับหรือเพจบ้านนอกกอควายว่า หลังจากที่เราทำการทดลองปฏิบัติการแล้ว ผลจะเป็นยังไง นะครับแล้วก็อาจจะมีปลาหมอไว้ฝากพี่น้อง ไปเลี้ยง นะครับฝากพี่น้องไปเลี้ยง
มีแบ่งปันในราคาบุญนิยม
เออ ใช่ใช่นะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ เราคิดว่ามันเป็นทาง รอด
แต่
นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับสนใจก็แวะมาเรียนรู้ด้วยกันได้ครับ
ท่านผู้จัดการครับฝากสักนิดนึงครับสนใจผู้จัดการอยู่เวลาไหนครับถ้าเพื่อนๆอยากมาเยี่ยมสวน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเข้ามาได้เลยใช่ไหม
ครับ
เออ
ถ้ามาแล้วไม่เจอทำไงครับ
ประตูเปิดตลอด
เจอครับเจอ
เจอแน่ๆ
ประตูเปิดตลอดเออนี่ค่อยได้
เอาละครับพี่น้องครับรายการบ้านนอกคอกควายนะครับวันนี้ พามาดูกิจกรรมนะครับการเพาะปลาหมอ
ไม่อันนี้บ่ ปัดอันนี้บ่ ก็ไอตัวพื้น
พันธุ์ TL สอง นะครับซึ่งสวนซูนเซมไซเป็นผู้ริเริ่ม นะครับเตรียมการเพื่อที่จะ ขยายชุดองค์ความรู้แล้วก็แบ่งปันกับพี่น้องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ทันนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่เพจบ้านนอกคอกควายฝากเพื่อนๆติดตาม กดติดตามเพจบ้านนอกคอกควายนะครับเราจะมีคอนเทนต์ดีๆ มีเนื้อหาสาระดีๆนะครับให้ท่าน เป็นประจำนะครับในช่วงรายการบ้านนอกคอกควาย รายการหลักก็จะเป็นวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับในช่วงเวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ในช่วงอื่นก็จะมีการไลฟ์สดเป็นประจำ นะครับ สวัสดีคุณสมหมายกระสังนะครับ ขอให้มีความสุขวันสงกรานต์แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ แฟนเพจบ้านนอกคอกควายทุกท่านมีความสุขตลอดเทศกาลสงกรานต์นะครับกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วก็มีความสุขตลอดปีครับ วันนี้ ผมสัญญากระสังแอดมินเพจบ้านนอกคอกควายอำลาครับ สวัสดีครับ